สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่กดติดตามในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้จะมาพูดคุยกับคุณแม่ในเรื่องของอาการเจ็บครรภ์ร่วมกับลูกดิ้นน้อย ทั้งสองอาการบางครั้งมักจะเกิดขึ้นพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ ในเรื่องของอาการเจ็บครรภ์จริงนะคะ ลักษณะก็คือจะมีความถี่และความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือมีท้องปั้นแข็งที่ถี่ขึ้นนั่นเองค่ะ และจะเริ่มจากการเจ็บที่บริเวณหลังส่วนล่าง แล้วค่อยๆลามไปที่ท้อง ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการเพียงแค่ปวดถ่วงท้องน้อย อาจจะยังไม่ใช่อาการเจ็บครรภ์จริงนะคะ ความเจ็บจะคงที่และไม่หาย แม้ว่าคุณแม่จะมีการเปลี่ยนท่าทางจากการเดินนะคะ เป็นการนอนพัก แต่อาการเจ็บก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆได้ค่ะ และอาจจะมาพร้อมกับอาการอื่นอย่างเช่นถุงน้ำคร่ำแตกหรือว่ารั่วนะคะ หรือมีอาการเลือดออกทางช่องคลอด แต่อย่างไรก็ตามคุณแม่หลายๆท่าน ถึงแม้ว่าจะมีอาการเจ็บครรภ์ แต่อาจจะเป็นอาการเจ็บครรภ์เตือนได้ค่ะ นั่นก็คือการหดรัดตัวของมดลูกที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะแต่ไม่สม่ำเสมอนะคะ และไม่เจ็บมาก อาการอาจจะหายไปเมื่อคุณแม่มีการเปลี่ยนท่าทางหรือว่าอิริยาบถต่างๆ หรือได้รับการนอนพักนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อมีอาการเจ็บครรภ์เกิดขึ้น บางท่านอาจจะมีอาการลูกดิ้นน้อยร่วมด้วย ซึ่งสาเหตุนะคะที่อาจไม่เป็นอันตรายต่อทารก ก็คือลูกอาจจะอยู่ในท่าทางที่เคลื่อนไหวได้น้อยลง หรือว่าเป็นช่วงที่เวลาลูกหลับนั่นเองค่ะ อายุครรภ์ที่มากขึ้นนะคะ หรือว่าทารกมีพื้นที่ในมดลูกน้อยลง ก็อาจจะทำให้การเคลื่อนไหวน้อยลง ในขณะเดียวกันถ้าหากคุณแม่มีภาวะเครียด หรือว่าเหนื่อยล้า ก็จะทำให้ไม่รู้สึกลูกดิ้นได้นะคะ แต่สาเหตุที่อาจเป็นอันตรายต่อลูกน้อยของเรานะคะ นั่นก็คือภาวะแทรกซ้อนของคุณแม่ อย่างเช่นเรื่องของ ภาวะครรภ์เป็นพิษนะคะ นั่นก็คือมีอาการปวดศีรษะ ตาผ้ามัว หรือว่าจุกแน่นใต้ลิ้นปี่ หรือว่ามีปัญหาสุขภาพของทารก อย่างเช่นเรื่องของภาวะขาดออกซิเจนค่ะ วิธีการที่จะสังเกตและรับมือกับลูกดิ้นน้อยนะคะ นั่นก็คือให้มีการติดตามการดิ้นของลูก นับการดิ้นของลูกทุกวันนะคะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะดิ้นน้อยลงหรือเปลี่ยนแปลงไปจากธรรมชาติเดิมของลูกนะคะ แนะนำว่าให้คุณแม่นะคะ ต้องมีการปรึกษาแพทย์ร่วมด้วยนะคะ การสังเกตการดิ้นของลูกและการเจ็บครรภ์อย่างใกล้ชิด จะช่วยให้คุณแม่มั่นใจได้ว่าลูกในครรภ์ของคุณแม่ปลอดภัยและแข็งแรงดี ถึงแม้ว่าคุณแม่จะมีอาการเจ็บครรภ์หรือไม่มีอาการเจ็บครรภ์ร่วมด้วย แต่ถ้าหากพบว่าลูกน้อยในครรภ์ของเราดิ้นผิดปกติหรือดิ้นน้อยลงไปจากเดิม แนะนำให้ปรึกษาแพทย์ค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ